GWM ตั้งเป้าเบียด Honda ภายในปี สองพันยี่สิบห้า บทบาทของรถจีนในระดับสากลณปัจจุบันยังมีน้อยอยู่ เนื่องจากรถจีนส่วนใหญ่ตีตลาดประเทศที่พัฒนาแล้ว นอกเหนือจากตลาดเมืองจีนนั้นไม่ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคยุโรปทั้งภูมิภาคและสหรัฐอเมริกา หรือว่าแม้กระทั่งตลาดละตินอเมริกาที่จัดว่าเป็นตลาดประเทศกำลังพัฒนา ก็ยังเป็นตลาดที่ GWM เนี่ยยังเพิ่งเริ่มตอกแตกในการทำตลาดนั่นเองครับ แม้กระทั่งตลาดเมืองไทยก็ถือว่าอยู่ในขั้นเริ่มของการดำเนินงานเท่านั้น แต่สำหรับค่าย Great Wall Motor หรือว่าย่อเต็มๆ GWM กลับมีความมั่นใจสวนทางกับค่ายรถจีนอื่นทั้งหมดที่ยังเพิ่งเริ่มต่อแตะในตลาดโลก เพราะ GWM ตั้งเป้าขึ้นเป็นหนึ่งในตัวท็อปของผู้ผลิตรถยนต์ในระดับโลกภายในปี สองพันยี่สิบห้า ให้ได้ เมื่อเทียบกับผู้ผลิตรถยนต์ทั่วโลก แหล่งข่าวนี้เอามาจากสำนักข่าวเว็บไซต์ just auto dot com นะครับ เป็นเว็บไซต์รถยนต์ที่มีรวบรวมข่าวมากที่สุด แล้ว GWM ตั้งเป้ายอดขายเท่าไหร่ ก็ในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา GWM ประกาศผ่านสื่อว่าพวกเขาต้องมียอดขายทะลุ สี่ ล้านคันต่อปี ภายในปี สองพันยี่สิบห้า ยอดขายระดับ สี่ ล้านคันต่อปี ถ้าเทียบกับยอดขายรถยนต์ของโลกเมื่อปี สองพันยี่สิบ นั่นก็เท่ากับว่า GWM ตั้งเป้าเบียด Honda และ Ford ตามตารางยอดขายที่เราแทรกไว้นั่นเองครับ ในปัจจุบัน GWM ทำยอดขาย หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคันต่อปี การก้าวกระโดดไปเป็น สี่ ล้านคันต่อปี ภายในเวลา ห้า ปีนั้น ถือว่าเป็นงานหนักสาหัสมากเลยสำหรับ GWM ตามแผนงานของ GWM จะต้องขายรถยนต์ New Energy Car หรือว่าพวก พี เอช อี วี Fuel Cell Plug-in Hybrid ในอัตราส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันยี่สิบห้า อีกด้วย และตั้งเป้ามีแผนการส่งออกจากโรงงานที่ประเทศจีนให้ได้มากถึง หนึ่ง ล้านคันต่อปีเลยทีเดียวครับ หลายฝ่ายมองว่าหน้าที่หลักของ GWM คือต้องขยายโรงงานกำลังการผลิตให้ได้มากที่สุดเท่าที่พวกเขาทำได้นั่นเอง แม้ว่า GWM ประสบความสำเร็จในการขยายตลาดจากการผลิต หกแส สองหมื่นสี่พัน คันในปี สองพันสิบสอง จนปัจจุบันมียอดผลิตทะลุ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคันในปี สองพันสิบเก้า แต่ทว่ามันมีอัตราสัดส่วนที่สมเหตุสมผลในการก้าวกระโดด แต่ถ้าจะเอายอดผลิต สี่ ล้านคันต่อปีภายใน สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ต้องเร่งขยายโครงสร้างเครือข่ายการผลิตเป็นอย่างหนักเลยทีเดียว แผนการส่วนหนึ่งก็คือการซื้อโรงงาน General Motors ที่จังหวัดระยองของประเทศไทย และล่าสุดก็ซื้อโรงงานเดมเลอร์ในประเทศบราซิล ส่วนแผนการซื้อโรงงาน General Motors ที่ประเทศอินเดียก็ชะลอตัวกันออกไปก่อนครับ แจ็คเว่ย ซี อี โอ GWM ได้กล่าวยืนยันว่าวิธีการที่ทำให้บริษัทพวกเขาเนี่ยแซงหน้าคู่แข่งได้หลายก้าวภายใน สามถึงห้า ปีข้างหน้าก็คือการเป็นผู้นำด้านการพัฒนารถยนต์ New Energy Car พลังงานใหม่ และระบบอัจฉริยะเท่านั้น เพราะมองว่าแบรนด์รถยนต์จากจีนเนี่ยมีโอกาสล้มเหลวเพียงแค่ครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้น ฟังดูก็น่ากลัวใช่ย่อยนะครับ เป้า GWM ดูมุ่งมั่นแล้วแน่วแน่พอสมควร ฉะนั้นเวลาก็เป็นเครื่องพิสูจน์เท่านั้นนะครับ และทุกคนคิดอย่างไรกับแผนการของ GWM ในการเป็นท็อปของระดับโลก อย่างน้อยก็ต้องเป็นท็อป สิบ แน่นอน คิดยังไงกันนะครับ ทำสำเร็จไหมในปี สองพันยี่สิบห้า มาซาวเสียงกัน หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้ โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ